กาป้มมาวันนี้มาสาธิตการติดตั้ง จานซ่อม IPM และก็ดูโอไทคม เค ยู นะครับ อุปกรณ์ติดตั้งก็มีดังนี้ครับผมมีหัว LNB มีค่าดูโอ มีประแจ มีไขควง มีสายนำสัญญาณ วันนี้เราใช้เครื่อง เอส ดี Pro มาการทดสอบนะครับผมกับจอมอนิเตอร์เล็กๆตัวนึงครับผม อ่าเรามาแลกขั้นตอนกันเลยนะครับผมหลังจากมีเครื่องมือครบแล้ว ประกอบค่าดูโอครับผมใส่ว่า LNB เข้าไปครับผม ว่า LNB ไต่คมอยู่ประมาณ สี่โมงครึ่งนะครับผม อ่า โดยประมาณเนี่ย ประมาณนี้ครับแล้วก็มาทอด น็อต ที่ว่า LNB ที่ค่าจับครับผมที่จานเอ็นโรกที่ตั้งรับดาวลักไว้แล้ว แล้วประกอบค่าดูโอใส่เข้าไป ทำแบบนี้นะครับผม อ่า ไม่ต้องขั้นแน่นก่อนนะครับผมขั้นพอฟืดฟืดปูนง่ายๆว่าเรา อย่าแน่นแรง แล้วก็มาปรับ ทีนี้อีกที่หนึ่งคลายน็อตเนี่ยไม่ต้องแน่นมาก่อน อยู่ประมาณสี่โมงสี่โมงถึงประมาณนั้นนะ หรือสี่โมง ลองปรับความละเอียดอีกที่หนึ่ง ต่อสาย สัญญาณเข้าไปใน หัว LNB แล้วก็มาต่อสายสัญญาณเข้ากับเครื่องรับ IPM หรือเครื่องวัดสัญญาณตัวไปที่ใช้กันนะครับผม อ่า แล้วก็ต่อเสร็จแล้วเรามา เสียบใส่วีเรื่องข้าวช่องเรื่องข้าวข้าวช่องข้าว แดงข้าวช่องแดง อ่าเสียบเสร็จแล้ว อ่าปั๊บมาเลยโอ้มันเก่งจริงช่าง IPM นี่ เสียบปุ๊บมาปั๊บเลยเนี่ยไม่ต้องปรับรายละเอียดเลยอ่ามาการติดตั้งก่อนนะครับผม กดเมนูกับการติดตั้งใส่เหล็กรูนสี่ตัวใส่ไปเลยศูนย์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  แล้วการติดตั้งการดาวเทียม อ่าเหลือดาวเทียมเอเนดกอ่า นี่เรามาเทสของ เค ยู ก่อนนะครับตอนนี้ใส่คุม เค ยู อยู่เลขที่สิบเอ็ดอะ ความที่กันหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสองเจ็ดสองอืม คนปากดินพันไว้หนึ่งแล้ว หัวขยูนี่เซลนะครับผม ส่วนไดเซก เนี่ยเรามาแล้วว่าอยู่พอดได้กันนะไดเซกไปเลยกำลังอีกที เอาปรับความละเอียดสักนิดตอนนี้กำลังเทศ ยังไม่ต่อพานไดเซก ตอนนี้ต่อตรงก่อนนะ อ่ะปรับความละเอียดสักนิดเอาเอาเอา ทำดีๆจัง อย่าให้เสียชื่อ IPM เอาได้เท่าใด โอ้สัญญาณแรงสัญญาณแรง โอเคโอเคได้เก้าสิบขึ้นแน่นอนเลย เอาเอาอีกนิดอีกนิดอีกนิดจากเต็ดที่ มันเราก็ว่าจากเต็ดก็ได้จากยีดก็ได้ เพื่อได้ดีว่า อ่าเห็นไหมหัวอยู่ประมาณ สี่โมงครึ่งอ้าวมาในความที่สัญญาณนะครับผม เครื่อง ไอ พี เอ็ม เคลียร์เครื่องไล่เครื่อง เอส ดี Pro ความที่ที่ใช้ก็เหมือนกันครับผมหนึ่งต้องต้องจะซ่องจะพอใส่ คม เค ยู นะครับ ความที่ตามนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวเราก็รู้ ว่าสัญญาณ มันจะมาแรงความที่นี้สัญญาณจะแรง เก้าสิบขึ้นอ่ะ ทำขึ้นแล้ว เนี่ยภาพตามหน้าจอนี้เลยเลยความที่นี้เลย ขั้นตอนการต่อเดอสวิตช์ไดเซก เนี่ยต่อเข้าไปเลย ไทยคม เกียร์ยูก็เข้าพอร์ตหนึ่ง เอ็นเอเดโรก็เข้าพอร์ตสอง แล้วก็ต่อ ใช่เข้า receiver ต่อเข้าว่า LNB ลูกยางที่มีกระส้วมใส่ไปด้วยกันเผื่อกันน้ำตัวนี้ อ่าใส่อีกเส้นหนึ่ง ต่อใส่เข้าไปเลยใส่ครบ แล้วก็มาต่อ ใส่เข้ากับดาว ไทยคม เกียร์ยูเส้นนี้ครับ อ่า ลูกยางช่วงเข้าไป สัญญาณได้แน่นอนแล้วตอนนี้กล้ากันแน่ๆนะครับการมันร่วมการมันลุด อ่าเปิดปุ๊บสัญญาณไม่มีเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ต้องงงครับผม ไม่ได้เซตขาสวิตช์ไดเซกเลย เรามาเซตขาก่อนสวิตช์ไดเซก เลือกพอร์ตได้ถูก ตอนนี้ยังไม่ได้เลือกพอร์ตอ่ากดเข้าไปเลยเมนู เมนูการติดตั้ง เข้าไปเลยขึ้นร้านใส่เลยศูนย์สี่ตัว เครื่อง ไอ พี เอ็ม เอส ดี Pro ครับเครื่องตัวนี้ อ้าว การตั้งขาดาวเทียม เลือก มาเลยครับผมนี่ N S S หก หนึ่งหนึ่ง ศูนย์สามเก้าความที่นี่สัญญาณจะอ่อนนิดนึงนะครับ อ่อนกว่าความที่อื่น สังเกตไหมครับ LNB ซองสวิตช์ไดเซกคือ ปอดซองอ่ะพูดง่ายๆมาแล้วสัญญาณอ่ะสัญญาณจะมา หน่อยไปนิดนะสัญญาณมันอ่อนความที่นี่ ฝาก ซึ่ง ไอ พี เอ็ม กันนะครับทำสัญญาณแรงๆสักนิด มาเหลือกล้องไทยคมแกอยู่กันต่อครับผม หนึ่งสองสองเกียร์ซ้อนะครับผมวัวอยู่วัวดีเซล ส่วนสวิตช์ไดเซก เลือกเป็น พอร์ตหนึ่งครับหรือ LNB หนึ่ง อ่าสัญญาณจะ ขึ้นมาแล้วครับผม อ่าภาพมาแล้วครับ ตอนนี้ เซตถูก อ่านี่ครับภาพมาเรียบร้อยแล้วครับผม อ่าเรามาเซตการขาที่ตั้งอีกที จูน จูนจูนจูนสี่ตัวใส่ไปเลยการติดขาดาวเทียม ตั้งอันตั้งขาดาวเทียมครับ อันนี้ดาวเทียม เอ็น เอ หก แล้วก็เหลือนไป เอาไทยคม เค ยู นะครับ อ่า คอนห้า การคอนห้าเนี่ยมาดังพรืดเลยทีนี้ จะบอกจองฟรีสัญญาณตามนั้นนะครับเรื่องจองฟรี อย่างเดียวจองไม่ฟรีจะไม่สามารถดูได้หรือบางคนมีความสามารถก็ไปศึกษาเองนะครับผมไปอาขี่อะไรใส่เอานะอืม อ่าเนี้ยครับมาแล้วครับป่าเพื่อนยัง อืม อ่ามาแล้วครับ ดูอ่าช่องมาแล้วเนี่ย ทีนิวทีนิวกับมาอยู่ ใส่คมแล้วนะครับ เลือกโหมดเลือก เป็นโหมด B นะครับ เค ยู พอเราใช้ช่องดาวเทียมแต่เราใช้สามดาวเทียมใส่คมสี่แบนเข้าไปกันก็เลือกโหมด สี่ เค ยู เราจะหลับได้หมดแต่ขั้นตอนนี้เราจะติดแก่ช่องดาว เมื่อเสร็จแล้วเรามาพันเทปกันนาม สกิติสวิตเดเซกครับผมทางจังไอพีเอ็มเขาใส่ไว้ล่างจานนะครับอันนี้แต่ถ้าผมเองผมไม่ใส่อ่ะ ผมจะเอาไปใส่ใต้ฟ้าด้วยที่รมๆนะคิดต่อสายจากหน้าจานไปต้องเต้นเลยแล้วไปรวมสัญญาณที่สวิตเดเทคที่รมๆนะคิดที่ตรงไหนหลักใต้ไปนะคิด เปลืองใต้นะคิดก็ไม่เปลือเพื่อความปลอดภัยแต่นี่ แล้วแต่เขาว่าเขาถนัดแบบนี้ เผื่อไม่ให้โดนน้ำต้องไปไว้ในใต้ฟ้าที่หลอมข้างฟ้าก็ได้ที่แบบแบบพ้นนะคิดอ่ะ อ่า รัดไส้แน่นเก็บไส้สัญญาณให้ดีตั้งติดตั้งเสร็จแล้ว อ่าเนี่ยรัดไส้กันปาเทพแนะนำใจปาเทพนะครับ หลังจากแล้วเราก็ทำความสะอาดให้บ้านลูกค้าตะกี้ที่เราตัดนู่นตัดนี่จอบอุ่นจอบได้บางทีอาจจะผ่านอยู่อ่าโอเคครับผมขอบคุณหมาครับผมแค่นี้ครับลุงนันศูนย์เจ็ดเสนอครับ